นางฟ้าจ้า ก็เดี๋ยวขึ้นมาในห้อง
ไม่ได้แล้วหมดแล้ว
ทำไมดีอ่ะ ทำไงดีล่ะ อ๋อ ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ ที่ Snow White กำลังจะมี Live Action นะคะ ก็เป็นอะไรที่เชื่อว่าทุกๆคนรอคอยนะคะ แล้วที่สำคัญก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่การ์ตูนในวัยเด็กจะถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์ แล้วก็ที่สำคัญคือได้เสียงพากย์เป็นพี่โบเมลดา
ถูกต้อง
แล้วก็พี่นัทมีเรียอีกด้วย
ถูกต้องค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันความทรงจำถ้าพูดถึงสโนไวท์ เอาเด็กผู้หญิงก่อนเป็นยังไงบ้าง
กระจกวิเศษ
ต้องเป็นดวงดีแน่
จงบอกข้าเถิด รางวัลที่หนึ่ง อะไรทำนองนั้น จริง ๆ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ทำให้รู้เลยว่าน้ำตาลจำสโนไวท์ไม่ได้
ก็คือเป็นอะไรที่ความทรงจำวัยเด็กเนาะแบบว่า ใครใครงามเลิศอะในปัตตภี
เออ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิตอบเองไม่ต้องรอให้กระจกตอบ
นี่แหละนี่แหละ
คือนั้น ยังไงคะจูพูดไปเลยจูพูดไปเลยค่ะ
ไม่ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ แค่บอกว่าเห็นด้วยกับกระจกทุกอย่างเลย
<laughs> โอเค
รอด
อ่ะฝั่งนี้ถ้าพูดถึงสโนไวท์เป็นไงบ้างน้องสองคน
อะไรนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสโนไวท์
อะไรนะคะ อ๋อ <chuckles> ก็เป็น เป็นเรื่องที่อยากติดตามค่ะ เป็นครั้งแรกของ Live Action ด้วยก็เลยรู้สึกว่า เออ น่าสนใจอะค่ะ แล้วก็ยิ่งมีพากย์ไทยด้วย ยิ่งพี่โบกับพี่นัทมีเรียมาพากย์ให้ก็ยิ่งอยากฟังมากเลยค่ะ เมื่อกี้แอบได้ฟังไปแล้วตอนที่มีเดินแบบก็เพราะมากๆเลยค่ะ
เหมือนกันเขาก็รอไปฟังเสียงพากย์ฟังเพลงที่พี่โบกับพี่นัทมีเรียร้อง
ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆ อยากเจอความอลังการของ
<chuckles>
Snow White Live Action เลย
ค่ะ
อ่ะขยับเอาเอาฟอนบุ๊กก่อน
ค่ะ
อ่ะขยับยังไงขยับได้ไหม
ขยับไม่ได้เราตะโกน
อ่ะสวัส
อ่ะ
เลยลูก
สวัสดีกันป๊อปปุ๊บ
เอาฟอนบุ๊ก
ตะโกนตะโกน
จำสโนไวท์ของเรา
พูดเสียงดัง
ครับผู้ชายอย่างเรารู้จักสโนไวท์ชอบอะไรสโนไวท์
อ๋อ ก็จริงๆชอบทุกอย่างชอบเพลงเด็กๆเราก็ดูดิสนีย์อยู่แล้ว ก็รู้สึกเออได้ย้อนวัยเด็กดีใช่เพราะว่าจะพาหลานๆมาดูดิสนีย์
ละลานเลยเหรอ
มีหลาน
เองมาดูก็บอกคือ
เหรอเอา
ไปดูสิบรอบเลยบอสอ่ะ
คนเก่งเก่งจังเลยตัวแค่นี้ ครับผม
อาบุ๊คถ้าพูดถึงสโนไวท์บุ๊คนึกถึงอะไร
โอ้ยจริงๆบุ๊กว่าคนที่เกิดยุคเดียวเดียวกันนะครับ เก้าสิบ รู้จักสโนไวท์อยู่แล้วครับใช่ไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดยุคไหนก็รู้จักแหละใช่แล้วเป็นการ์ตูนที่แบบเป็นตำนานอยู่แล้วแล้วแบบเขามาทำ live action ก็แบบเออก็รอรอมานานมากๆครับผมก็ยี่สิบนี้ก็ได้ดูแล้วครับ
ถ้าพี่ถามว่าบุ๊คถ้าอยากให้บุ๊คเล่นสโนไวท์บุ๊คอยากเป็นตัวไหน
บุ๊กเป็นนก
ไม่เหรอพี่เอสุดแล้วนะ
มีนกด้วยนะ
ใช่มัน
ฟ้าขอเป็นนกดีกว่า
อ่า
ใช่ไม่ต้องยุ่งกับใครฟังเรื่องชาวบ้านอย่างเดียว
ดูหน้าเพื่อนก่อนดูหน้าฟอสก่อนเป็นไงเพื่อนเป็นนกเราเป็นอะไร
ผมเป็นแอปเปิ้ล
ฮะแต่โดนกินหรือว่า
อุ้ยมียาพิษครับ
อ่าเอามาจูมาร์ค
ครับ
พูดถึงสโนไวท์ยังไงเราอยากเป็นตัวไหน
ผมอยากเป็นรองเท้าแก้ว ไม่ใช่คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
หยอกหยอกครับเอ่ออยากเป็นเหรออะอยากเป็น
กระจกอะบอกเขาไป
อะไรอะ
เปล่าแกล้ง
แกล้งเหรอ แค่นั้นเลย
เป็นหนอนไหมล่ะ เพราะว่านี่เป็นแอปเปิลแล้ว
ไม่แต่แอปเปิลมันยังไม่เน่ามันก็เลยไม่มีหนอน
อ๋อโอเค
เป็นกระจกวิเศษแล้วกันครับ คนจะได้เข้ามาอยากถามเราเยอะๆเราจะได้บอกความจริงเขาไป
ว่า
น้ำตาลลองถาม
กระจกวิเศษ
ไม่ใช่
ดีดีดี
เก่งมากเก่งมาก
มา
มาร์คอยากเป็นตัวอะไรใน
อยากเป็นตัวอะไรหรอ จริงๆก็อยากเป็นแม่มดเหมือนกัน
โอ้ย
จะได้ส่องกระจกวิเศษทุกวัน
ไปทางนั้นซะแล้ว
แล้วถ้าพี่มาร์คเป็นกระจกพี่มาร์คลองมองหน้าดูว่าพี่มาร์คจะถามอะไรกระจก
อ่ะดูนี่นะน้ำตาลนี่
ดูมืออาชีพอ่ะ
มาถึงไงนะเขาเป็นกระจกใช่ไหม
ใช่เราต้องถาม
เป็นแม่มด
ถาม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 กระจกวิเศษ
อ่ะกระจกวิเศษ
ชอบฉันไหม
ชอบจะเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่อะไรครับ
<laughs>
ยังไงนะคะ
พี่มาพี่ลองทุบกระจกดูไหมพี่ เดี๋ยวมันจะแตก
หนูรอคำตอบคนนี้ดีกว่า
อ่ะก่อนอ่ะดิว
อยากเป็นอะไรในสโน
อยากเป็นอะไรคะพี่ดิว
คนแคะ
มันเหลือแต่คนแคร์ป่ะ
อะไรนะ
คนเหมืองคนเหมือง
มันเหลือแต่คนแคร์ป่ะ
เออคนเหมือง แต่ไม่น่าได้นะ miscast นิดนึงเพราะสูงที่สุด
มันมีกระรอก
เจ้าชายไง
เจ้าชายจะได้จุมพีช
เออ เจ้าชาย
เจ้าชายเจ้าชายกระรอกคนแคะอยากเป็นอะไร
สโนไวท์มีเจ้าชายด้วยเหรอ มี
อ๋อ มันมีทุกเรื่องใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่
โอเคครับ
อยากเป็นเจ้าชายไหม
เออ ยังยังไม่อยาก
ยัง
อ่ะเป็นอะไรนะ
ยังไม่อยากเป็นเจ้าชาย
เป็นอะไรอ่ะเหลือกระรอกกับคนแคะแล้ว
กระรอกแล้วกัน
ไหนกระรอกลองสื่อสารกับนกนกกระรอกลองคุยกับนก
ใครเป็นนกอ๋อพี่เป็นนกเหรอ
อ่ะลองลองดูสิ
อันนี้แหละวิธีการสื่อสาร
มาแล้ว
อะไร
มันหมดแล้วมันเหลืออะไรแล้ว เหลือคนแคระ
ไม่แต่ว่าสโนไวท์เขาบอก
ยังไม่ออกปะ
เออ
ไม่ถามเป็นข้อมูลถามเป็นข้อมูลอูดีกว่าอูอยากเป็นอะไร
เป็นของพี่เอ้ยอะไร
เฮ้ย
ไปทางนั้นแล้ว
เป็นอะไรดีมันเหลืออะไรบ้างนะ
อันนี้เขาจะเป็นสโนไวท์
จะเป็นสโนไวท์
มันเหลือม้าที่สโนไวท์ต้องขี่
จะเป็นให้ได้
จะเป็นให้ได้เลยอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยถ้าเหลือแค่คนแคระแล้วเราก็ต้องเป็นคนแคระแล้วกัน
ไม่ใช่เหลือเจ้าชายดิวไม่เป็น
เออดิวไม่เป็นดิวไม่เป็น
ไม่ถ้าพี่ไม่อยากถ้าพี่เป็นสโนไวท์ผมไม่อยากเป็นเจ้าชายไง
อ้าว น้ำตาลคิดว่าไงมันเรามาคนละเรื่องหรือเรื่องเดียวกัน
ก็วันที่ ยี่สิบ มีนาคม
เก่งมากเก่งมาก
เราเราจะได้ดูพร้อมกัน
ใช่ครับ
ใครอยากเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์บอกเลยว่าภาพแสงสีเสียงจัดหนักจัดเต็มนะคะดิสนีย์นะคะเขาขนมาทั้งโห Snow White Live Action รอติดตามค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้ำตาล ขอบคุณพี่น้ำตาล